สมุนไพรตะไคร้หอมน้ำมันงาสูตรพิเศษ สินค้าโอท็อปผลิตและจัดจำหน่ายโดยวิสาหกิจชุมชนสมุนไพร อำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญ แก้บรรเทาอาการปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกตามร่างกายคลายเส้น แมลงสัตว์กัดต่อย แก้อาการท้องขึ้นอืดเฟ้อ ใช้ฉีดพ่นน้ำมันบริเวณที่มีอาการ นวดเบาๆ ประมาณ สามถึงห้า นาทีจะทำให้อาการที่เป็นอยู่ดีขึ้น ส่วนประกอบก็จะมีน้ำมันงาบริสุทธิ์การบูรพิมเสนเมนทอล สมุนไพรสดและตะไคร้หอม เมื่อฉีดแล้วจะแห้งซึมลงผิวเลยนะ จะไม่เลอะเปื้อนเสื้อผ้า ไม่เหนียวเหนอะหนะไม่เยิ้ม ฉีดแล้วจะรู้สึกเย็นๆ ผ่อนคลาย เส้นตึงเอ็นยึด อาการนี้จะใช้ฉีดบริเวณที่เป็นนะคะคลึงนวดเบาๆ วันละ สามสี่ ครั้ง อาการที่เป็นอยู่จะค่อยๆเบาบรรเทาจนหายไปค่ะ แนะนำค่ะสำหรับคนที่มีอาการเสียวเส้น เสียวตามข้อต่อ ปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอก ต้องลองค่ะ ใช้ดีค่ะ ใช้ดี ใครใช้ก็ติดใจ ตัวนี้มีจำหน่ายที่ร้านตัดผมชายชาววังบาร์เบอร์นะคะ สนใจสอบถามได้ค่ะ